มีคนมาแนะนำ
ค่ะ
ให้ใช้ตัวนี้ครับ
อ๋อ
หลังจากใช้แค่สามวัน
สามวัน
ครับ ยายถาม
ยายเป็นลมเข้าโรงพยาบาลเลยเอาไม่ใช่
ว่า
<laughs> ยายเป็นไงคะ
อ๋อยายยายถามว่าใช้อะไร
อ๋อ
ทำไมไม่มีกลิ่น
เออมันหายแล้ว
ครับ คือมันหาย
ยายบอกไม่เวียนหัวแล้วใช้ไปสามวันที่กินข้าวอยู่ใกล้ๆก่อนใช้
ครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
แต่ก่อนนี่โอ้ยไล่แมงวันตบรอบปากเจ้าของละที่ตบให้ลูกกระย่านถือกลูกคันที่ตบให้เมียกระย่านว่าตีเมียเนาะแกล้งโยงยี่ละเปิดพัดลมไล่กับโยงยันละ
ยังยังไง จ้า
อันนี้คือความเป็นจริงเว้าสู่กันฟังเลย
ค่ะ ค่ะก่อนใช้กับหลังใช้เป็นยังไงบ้างต่างกันยังไง
ก็ดีดีต่างต่างกันมากเลยครับแมลงวันก็หาย
ค่ะ หาย
ครับกลิ่นก็ไม่ได้มีไม่มีกลิ่นเหมือนกับไม่มีหมูในฟาร์มนะครับ
อ่ะ ตอนนั้นเลี้ยงเยอะอยู่นะหลายร้อยอยู่
เลี้ยงเยอะครับประมาณสองร้อย
อ่า ค่ะสองร้อย
ครับ ครับ
แล้วเรื่องสุขภาพควายเป็นไงคะคุณแม่ไม่มีอันตรายกับควายเนาะ
จ้าบ่เป็นหยัง
อืม
ทั้งควายทั้งเป็ดทั้งไก่เราลงในหัน
อ่าใช่ใช่จะมีเป็ดด้วยมีไก่ด้วยก็
อือจ้า จ้า
ก็ไม่เป็นอันตรายค่ะเพราะว่าของเราเป็นจุลินทรีย์จากอเมริกาแล้วก็ผ่านการวิจัยเรียบร้อยว่าปลอดภัยนะคะ
จ้า
แมลงวันเถอะครับ
เยอะเลย
ยิ่งแล้วเขาจะเอามูลไก่มาถิ่มมันมามูลไก่บัดนี้
อ่า
แก้บ่ตกครับ
อ๋อแกไม่ตกเลย
แม่นของแท้นี่ของแท้นี่
คือเราควบคุมรอบๆไม่ได้ว่าห้ามเอาเอามาเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่พืชนะเราควบคุมข้างๆไม่ได้แต่เราฉีดบริเวณของเราได้
ได้
อ่ามันก็ลดการมาของแมลงวันและกลิ่นได้เมื่อก่อนตอนยังไม่ฉีดเป็นไงนั่งกินข้าวแมลงวันมาไปกินเป็นเพื่อน
ได้กลางมุ้งครับ
ถ้าถ้าเกิดจำได้เนี่ยจะมีคลิปที่พี่ก้าอ่าสาดลงในบ่อบ่อควายนอนเนาะอ่าปากควายคืออันนั้นตอนนั้นกลิ่นเหม็นมากเลยใช่ไหมคะตอนแรกอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับกลิ่นเหม็นมากครับนอนอยู่ในบ้านยังได้กลิ่นครับ
อ่า อ่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ติดกับบ้านเลยแต่ตอนนี้คือถมไปแล้วนะคะบ่อนั้นอะนะคือไม่พอแล้วตอนนี้ตอนนี้ควายเยอะแล้วบ่อเล็กนั้นไม่พอแล้ว
ขนาดไม่ชิด ใช่ครับ ครับ ครับ กลัวเยอะต้องไปบ่อใหญ่ครับ
บ่อใหญ่นะคะก็เลยต้องถมแล้วแต่ตอนนั้นคือกลิ่นแรงมาก
ครับ กลิ่นแรงมากครับ
แต่พอคือผสมผสมสาดฟับอ่าหายเลย
ครับ ครับ จะใช้เวลาหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ
วันวันสองวันนี้ถ้าไม่สังเกตก็นึกว่าบ่อบ่อหายครับ
เป็นยังไงนะคะเมื่อก่อน
อ่าเมื่อก่อนนี่เป็นทะเลเลย
เป็นทะเลเลย
<laughs> ครับ
หนูเล่นน้ำทะเลเหรอลูก
ก็เป็นขี้โคลนอ่าเป็นไอ้ไอ้ไอ้นี่เขาเลยอะครับ
อ่า อ่ามันไม่ได้แห้งแบบนี้
ใช่ใช่ครับ
แล้วกลิ่นมันก็คือจะแบบแรงถูกไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพอใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะกลิ่นลดลงเยอะไหม
ก็ ผลตอบรับก็ดีนะครับดีดีก็คือกลิ่นเขาเขาไม่ฉุนนะครับตัวนี้ครับ
อืม ไม่ฉุนค่ะ
ไม่เหม็นไม่ไม่ส่งกลิ่นเท่าไหร่นะครับ
ใช่ก็คือเพราะว่าตัวนี้จะช่วยลดแอมโมเนียค่ะ
ครับ
นะคะดังนั้นมันก็เลยทำให้ลดอาการแสบจมูก
ครับ ครับ
วัวควายหรือสัตว์ทุกอย่างหรืออย่างไก่เองเขาจะไม่แสบหูแสบตาแล้วเพราะมันไม่มีแอมโมเนียขึ้นไปนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันพวกเชื้อราเชื้อโรคต่างๆด้วย
ครับ ครับ ครับ
อ่าอย่าง lumpy skin หรือว่าปัญหาแมลงวันจะลดลงเพราะว่าทำให้หนอนฝ่อค่ะ
อืม
ครับเอาไปใส่ผักก็งามอยู่ครับเห็นผักเลย
น่ะโอ้นอนสวยจริงๆอันนั้นผักเนาะอยู่ทางโดนโซนโน้นค่ะ
ผักครับ ครับผม เขาเจ้าก็มาสั่งเขาเจ้าว่าเอาไปใส่แล้วผักงามมาสั่นว่าปลูกเห็ดก็เห็ดขึ้นดีครับ
อ่ะ นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วสามสอบร้อยไม่ได้แล้วต้องสามสอบร้อยยี่
ขี้งัว
เดี๋ยวคนซื้อจะมาตีอย่าไปขึ้นราคานะ
ครับผม
ตะกี้มันก็
เพราะว่าเราเรามีบ่อเนาะมีบวกบวกควายค่ะ
จ้า จ้าตะกี้มันก็มีกลิ่นมีกลิ่นเหม็นนั่นล่ะจ้า
ค่ะ
ปานนี้ผู้ใดไกลไปไกลมาเขาเจ้าก็ว่ามันเหม็น
อืม อ๋อคือเขาขับรถผ่านไปผ่านมาเขาบอกว่ามันเหม็นมันมีกลิ่นนะคะ
เออ เออ พอจากได้ใส่อันนี้แล้วก็
ค่ะ เอาอยู่เลย
จ้าบอกเขาเจ้าหลายคนอยู่ดิ
นะโอ้ยขอบคุณมากๆเลย
อืมมา ผู้ใดมาถามก็บอก
บอกจุลินทรีย์ไมโคร-เบลสแต่มันอันนี้ไม่ต้องใช้บ่อยใช่ไหม
อืม เออ แม่น
อืมเห็นบอกว่าผสมแล้วก็สาดลงเลย จะให้กลิ่นออกกล้องไปนะคะว่าไม่มีกลิ่นจริงๆ
อ่าอาทิตย์ละสองครั้งน่าจะได้นะที่ใช้ครับ
เอออาทิตย์ละสองครั้งแสดงว่าส่วนใหญ่เป็นปัญหากลิ่นไม่ค่อยมีแมลงวันนะคะถ้ากลิ่นถ้าแมลงวันเยอะเอ๋แนะนำให้ใช้อาทิตย์แรกต่อเนื่องทุกวันนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีแค่กลิ่นก็อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งได้
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
หัวเชื้อจุลินทรีย์อันนี้เป็นหัวเชื้อเข้มข้นนะคะค่ะ
ครับผม
อ่าหนึ่งฝาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
คือถ้าช่วงแรกที่เหม็นมากแนะนำให้เขาใช้กี่ฝากันดี
ผมก็ผมก็ใช้แค่นี้นะครับ
เหรอก็อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่อยู่ครับ
ได้ได้อ่าโอเคก็คือหนึ่งฝา
ครับ
ค่ะผสมน้ำ
ครับ
ถังหนึ่งยี่สิบลิตรก็ได้หรือแล้วแต่เราสะดวกว่าถังแค่ไหนเนาะ
ครับใช่ครับส่วนส่วนมากผมจะใช้ถังนี้ถังใหญ่ครับ
ค่ะ อ๋อโอเคโอเค
เป็นเป็นยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
ครับผม
คนนะคนให้เข้ากัน
ครับ
คือไม่อันตรายตัวนี้อ่าคนได้เลยปลอดภัยแล้วก็จะมีกลิ่นหอมๆนิดนึงนะคะมีน้ำหอมนิดหน่อย
ครับ หอมครับหอม
หอม <laughs> โดยปกติถ้าเขย่าแล้วก็ mix ทิ้งไว้ยี่สิบนาทีก่อนก็จะยิ่งประสิทธิภาพสูงแต่อันนี้คืออ่าเป็นการสาธิตนะคะดังนั้นเราขออนุญาตฉีดเลยนะคะเดี๋ยวมาดูว่าหลังจากที่เราฉีดแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแมลงวันจากที่ตอนนี้สัก
ครับผม
ยี่สิบสามสิบ ได้นะอ่ะเดี๋ยวจะลดลงยังไงนะคะ โอเค จริงถ้าไม่มีกลิ่นแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะคะ mix จุลินทรีย์นิดนึงนะคะแต่หน้าตาเขาใส่ใจเรื่องความสะอาดมากนะคะที่คอกนี่คือแบบกวาดทุกวันนะคะ แล้วก็แบบ ขนาดเอาขี้ไปตากนี่คือให้เกรด A <laughs> ถ้าเป็นนักเรียนนี่ให้เกรดสี่ <laughs> แบบใส่ใจดูแลคอกจัดการคอกได้ดีมาก อ่าสังเกตนะคะว่าพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บเนี่ยตัวแมลงวันเองเขาก็จะบินหนีนะเนี่ยก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะนิดเดียวค่ะ อ่างั้นถ้าเกิดที่ไหนมีปัญหาด้านกลิ่นด้านแมลงวันเนี่ยฝากเลยเพราะว่าจุลินทรีย์ไมโคร-เบลสเราคือปลอดภัยค่ะแล้วก็ไร้สารตกค้างจริงๆนะคะก็สังเกตได้เราฉีดแล้วก็ไม่ต้องปิดจมูกไม่อะไรเลยแล้วกับน้องๆหมามีหลายตัวเลยใช้ด้วยใช่ไหมคะพี่ภัย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ฉีดพ่นที่ตัวได้ไม่เป็นอันตราย
อ่าใช่เมื่อก่อนเนี่ยผมเอาตอนที่ครั้งแรกอะนะครับใหม่ๆก็ผมได้เอา
ค่ะ
ผสมกับน้ำเลยอาบให้เขาเลย
อาบเลย
ครับอาบไอผสมกับพวกแชมพูอะไรอะครับ
ค่ะ กลิ่นตัวลดลงเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเห็บหมัดนะคะค่ะแต่พอหลัง
ครับ ครับ
เอาว่า
จากใช้แล้วเป็นยังไงดีขึ้นไหม
พ่อตาใส่แล้วเฮานั่งกินข้าวกับแมลงกับบ่ใครมาตอมเพราะว่าเพียงว่าที่มันบ่ได้มาเพาะพันธุ์อยู่แถวเฮา
อื ม ใช่ก็ไม่มีแล้ว
มันมามันมาเจอสารแมลงมันก็มัน
ไม่ต้องเปิดพัดลมไล่แล้วกินสบายใจเลย
ครับผม มันก็กินสบายใจประมาณนั้นน้ำมะม่วงบ้านผมก็มะม่วงเนี่ยกับแมลงวันนี่ถือกันเด้
อืม เออ ใช่ใช่หน้ามะม่วงนี่แมลงวันเยอะมากนะใช่ค่ะ
อ่าน้ำมะม่วงนี่แต่ว่าบ้านผมก็ถือว่าโอเคนะ
อ่าคือจะมีหลายๆท่านเนี่ยเขาไม่ค่อยมั่นใจว่าเอ๊ะเอาจุลินทรีย์ไปใช้แล้วกับสัตว์เขาก็กลัวมันจะอันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
อ่าจริงๆมันไม่อันตรายเลย
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่นะคะอันนี้ยืนยันได้
ตามที่ ตามที่ประสบการณ์ใช้ไม่อันตรายครับ
ค่ะ ค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกหมาเพิ่งคลอดหรือแม่หมาคือฉีดได้หมดอ่าได้สัตว์ทุกชนิดนะคะ
ครับครับ
อ๋อนี่คุณพ่อกำลังผสมจุลินทรีย์ใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม
อ๋อโอเค อ๋ออันนี้จะเป็น ขวดฟอกกี้ประมาณสองลิตร
ครับ ครับผม
อ่าใช้เท่าไหร่คะ
เอาเข้มๆเลยครับ
อ่าเข้มๆหนึ่งฝาเลย
เข้มๆหนึ่งฝาไปเลย
โอเค ได้ ครึ่งถึงหนึ่งฝาก็ได้ค่ะโอเคผสมไว้นะคะค่ะแล้วก็เขย่าเขย่าเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะให้
เพื่อว่าสิบ่ได้ฉีดหนักเพราะว่าเฮาพ่นไปซะแน่มันก็หยุดเลยบ่มีมาเลยนะ
อืม โอเค เขย่าทิ้งไว้ยี่สิบนาที จ้ะแต่อันนี้ก็คือจริงๆเนี่ยจะฉีดเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดทิ้งไว้ยี่สิบนาทีประสิทธิภาพจะสูงกว่า
ครับผม
ค่ะคุณพ่อสาธิตการฉีดให้ดูหน่อยอ่าคุณพ่อทำยังไงเอาแบบของจริงเลยที่คุณพ่อมันใช้เนี่ยค่ะ ปั๊มแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยนะคะ อึ๊บโอเค อ่ะฉีดเข้าไปตรงไหนบ้างคะ อ๋อที่ที่ขี้วัวเลยขี้ควายเลยนะคะ
ครับผม
โดนตัวก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม อ๋อ ไม่มีกลิ่นเลยนะคะที่เนี่ยใช้ประจำเลย
ไม่มีกลิ่น เน้นเน้นว่างเป็นขี่เท่านั้นครับนี่
ค่ะโดยเฉพาะตรงที่มันสดๆเนาะ
ครับผม
ค่ะที่เพิ่งออกมาอันนี้คุณพ่อฉีดบ่อยไหมคะความถี่ในการใช้งาน
อาทิตย์ละเทียสองเทียประมาณนี้ครับถ้าถ้าถ้ามันช่วงวันวันหลายๆเขาก็สามเทีย
อืม อืมอืม
ก็ฉีดแค่นี้แหละครับไม่ได้หนักหลายดอก
ค่ะแต่บอกได้เลยว่าได้ไปนี่คุ้มนะเพราะว่าเป็นปุ๋ยขี้วัวที่มีจุลินทรีย์ไมโครเบสอยู่ข้างในซึ่งจุลินทรีย์ของเราเนี่ยจะช่วยในเรื่องการลดเชื้อราในโรคพืชนะคะแล้วก็ทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะถ้าเกิดใส่พืชเนี่ยจะงามและที่สำคัญไม่แถมหนอนแมลงวันค่ะ
อันนี้ผมก็ ลองใส่มา ได้ปีกว่าๆแล้วครับ
ค่ะดีกว่าแล้ว
ใส่ดีเห็นผลงัวผมก็บ่เป็นหยังครับมีแต่ตัวอ้วนๆครับกินแมงวันนี่ก็ลดลง
อืม อืม
หนอนก็บ่ค่อยมีนะครับ
ค่ะ
ผมก็ว่ามันก็โอเคอยู่ครับ
โอเค
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับผม
ค่ะจุลินทรีย์ไมโครเบลสนะคะปลอดภัยไร้สารตกค้างนะคะค่ะและที่สำคัญก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ไม่เป็นอันตรายกับคนและสัตว์ด้วยจะสุดท้ายแล้วนะคะอยาก
ครับผม ครับผม
ครับ
จะฝากสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาด้านกลิ่นหรือแมลงวันหรือบางคนโดนปัญหาร้องเรียนนะคะอยู่ในชุมชนอยากจะให้อ่าอ่าเป็นยังไงบ้างเออแบบแนะนำนิดนึงค่ะ
ก็ลองใช้ดูนะครับ ผมว่าก็ผ่านอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีหลากหลายยี่ห้อที่เราที่เขาโฆษณาแต่ผมลองลองยี่ห้อนี้ ผมว่ามันโอเค
ค่ะ
ผมว่า น่าใช้ครับ ลองดูครับ
น่าใช้ลองดูเปิดใจดูแล้วจะไม่ผิดหวังค่ะจุลินทรีย์ไมโครเบสนะคะ
ครับ ครับผม
ดีครับสำหรับว่าผมว่าดีนี่ดีเพราะหยังวะตีหนึ่งเวลาเขานั่งกินข้าวแมลงกับมารบกวน
อ่า ค่ะ ค่ะ
นี่ข้อแรกสำหรับคน
ไม่มีแมลงวัน
สำหรับสัตว์บ้านี่
ค่ะ
สำหรับสัตว์ สองปีผ่านมาเฮาเคยเจอ lumpy skin
อ่า
แมลงกัดต่อแมลง กัดงัวต่องัว
ค่ะ
มันเปียงก็เป็นเลี้ยวงัวเปียงเป็นโรคเลี้ยว lumpy skin ล่ามบึบเพราะแมลงแมลงบินไกลบินไกลเบิ่งสักเครื่องบิน
งั้นอยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่เขาเหมือนแบบหาผลิตภัณฑ์ที่ต้องการเอาไปใช้เพื่อดับกลิ่นและลดแมลงวันคะ
อืม เวลาที่แมลงมันเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็สามารถใช้ได้
ค่ะ
แล้วแมลงมันจะลด
อ่าฉีดในคอกได้ด้วย
ใช่
อ่าในคอกพี่เอกเขาฉีด
ครับ
และบางคนเขากลัวค่ะคุณพ่อก็คือบางคนเขากลัวว่าเอ๊ะเราไปฉีดแล้วมันจะอันตรายกับวัวเราไหมอะไรเงี้ยวัวไปเลียฟางหรือกินหญ้ากินอะไรอย่างเงี้ย
บ่มีครับบ่มีผลกระทบ
ดังนั้นตัวนี้ปลอดภัยไม่มีสารตกค้างก็ก่อนหน้านี้คือเห็นบอกว่ามีคนขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาเหมือนปิดจมูกเนาะ
ครับผม
จ้า <laughs> เขาเจ้าก็ว่าเหม็นนั่นล่ะ
ใช่ไหมอันนี้เมื่อกี้พอขับรถมาปั๊บลองรถกระจกลงเออไม่มีกลิ่นเลยนะไม่มีจริงๆและนี่คือขนาดหน้าหนาวนะคะปกติลมจะแบบ
อืม อืม
ลมโชยแล้วก็จะเหม็นมากอะ
แม่น
แต่มันไม่มีเลย ค่ะ
อันนี้คนก็บ่ว่าเหม็นจังซี่แหล้วคนว่าบ่มีกลิ่นผู้ใดก็ว่าบ่บ่ได้ท้วงว่าเหม็นบ่เหม็นนะ
ใช่ไหมคะโอ้เยี่ยมเลยประทับใจไหมในการใช้จุลินทรีย์ค่ะคุณแม่
ก็ประทับใจอยู่
ค่ะ ค่ะ
ฝากพี่น้องนะครับ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้เป็นของแท้ของดีพร้อม
ค่ะ
แล้วก็ใส่มีประสิทธิภาพ เกี่ยวกับแมลงมันสิบ่มาไกลเฮา
อ่า
แล้วก็บ่เป็นยาอีหยังระบบเป็นยาที่
ไม่อันตราย
อ่า บ่บ่อันตรายนะครับ ผมก็ได้ฉีดน้ำขอกกล้วยขอกหมูผมก็ฉีดเบิดคือบ่เป็นหยัง
ค่ะ อ่า อ่า
อยากฝากว่าใส่แน่
ใช่แน่
แล้วสิเจ้าสิจักว่ามันดีดิ
หัวเชื้อจุลินทรีย์ไมโคร-เบลสทางเลือกใหม่ให้กับชาวเกษตรกร กับปัญหาเรื่องกลิ่น แมลงวัน จุลินทรีย์ไมโคร-เบลสสร้างการย่อยสลาย ต่อยอดเรื่องปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ ด้านสิ่งแวดล้อม ไม่เกิดมลพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อคนต่อสัตว์ สร้างรอยยิ้ม ส่งมอบความประทับใจให้กับชาวเกษตรกร